สวัสดีครับสำหรับวันนี้เรามาอยู่ที่หมอชิต2นะครับ เราก็มาทำการ ติดตามนะครับ นี่ครับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับพบกับช่องผมนะครับนายน้อย JO2 Official นะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่กันที่หมอชิต2นะครับ เอ้า ผมก็มาตามหา สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับนี่มาแล้วนะครับเจอแล้วครับ รถตู้นะครับ ของสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ นี่ครับ เรามาตามติดนะครับวันนี้สำหรับวันนี้นะครับ โอ้สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ เจอแล้วนะครับรถ หมอลำนะครับ รถหมอลำจอดเต็มเลยนะครับ โอ้ยตอนนี้ตำส้มตำกันกินสวัสดีครับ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  โอ้เฮ็ดหยังกันเนาะครับ
หาเมนูตวงค่ะ
ครับ ตำบักม่วงครับ ผมก็นายน้อย JO2 Official นะครับวันนี้มาตามติดชีวิต ลำเพลิน <laughs> สาวน้อยลำเพลินโชว์วันนี้เป็นยังไงครับวันนี้
ยกเลิก
มันเป็นยังไง
ฝากช่องพี่หน่อยนะครับ
ครับสวัสดีครับนายน้อย JO2 นะครับนายน้อย JO2 Official นะครับ
ของพ่อโจนะครับพ่อโจ
ครับอุตส่าห์วันนี้แบบจะมา <laughs> ถ่ายนะครับวันนี้เสียดายมากเลยไม่ได้เล่นใช่ไหมครับวันนี้
ห้องน้ำอยู่ไม่ไกลครับแม่ใกล้
นี่ครับโอ้เป็นตาแสบนะครับเป็นตาแสบนะเอ้ย
ๆโอ้มันจะมากดข้าวกับจะบอก
ไปค่ะ
ไม่พอจากแม่
นี่นะครับ
มาครับกินด้วยกัน
เฮ้ย
มาค่ะ
ครับอร่อย
โอ้อันนี้อะไรนะครับ
อันนี้แกงฟักทองใส่ไก่
แกงฟักทองใส่ไก่ โอ้ แซ่บสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เพลงในวันนี้นะครับสำหรับ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับวันนี้ ได้ข่าวว่าไม่ได้เล่นนะครับเวทีไม่ได้ตั้งนะครับวันนี้นะครับ ก็ มาดูนะครับแดนเซอร์ของเรา นอนกันอยู่นะครับ โอ้เป็นที่น่าเสียดายนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นที่น่าเสียดายมากนะครับ ไม่ได้ดูหมอลำเลยวันนี้ โอ้โห พวก นอนเลยนอนเลยตอนนี้ เซ็งนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ยฝั่งนี้กำลังกินสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยแซ่บป่ะครับแซ่บป่ะครับ เสียดายนะครับวันนี้นะครับเราไม่ได้ดูหมอลำเลยผมตั้งใจมาดูหมอลำเลยนะครับวันนี้ ก็สำหรับตอนนี้นะครับเป็นที่น่าแบบ ทีมงานนะครับทีมงานก็นอนนะครับวันนี้ไม่ได้เล่นนะครับ สวัสดีครับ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 
กำลังจะทอดไก่ครับ
กำลังจะทอดไก่
กำลังทำไก่ครับผม ครับ เป็นแม่ครัว
มา เราไม่ได้เล่นแล้ววันนี้ก็มาทอดไก่มาถึงกันตั้งแต่กี่โมงครับวันนี้
ประมาณ รถเวทีมาถึงก่อนนะเวทีมาถึงประมาณช่วง ประมาณเที่ยงบ่ายๆนี่แหละครับ
อ๋อเขาไม่ให้ตั้งเลยวันนี้
ไม่ก็ดีมีคำสั่งออกมาเรียบร้อยแล้ว
โอ้โหเสียดายเลยครับวันนี้โอ้เป็นหน้าที่น่าเสียดายนะครับว่า
เสียดายมากเลยท่านผู้ชมมารอ
ท่านผู้ชมมารอแล้วโอ้โห เขาไม่ให้ตั้งเลยครับใช่ไหม
ใช่ครับคือคำสั่งคืองด ห้ามจัดสถานที่นี้ห้ามจัดมหรสพเลยครับ
อ๋อ
คือตอนนี้ตำรวจได้มา3 รอบ4 รอบแล้ว <laughs> กลัวหมอลำตั้งเวที
อ๋อกลัวหมอลำตั้งเวทีนะครับโอ้ย
ถ้ามาอีกรอบนี้สงสัยจะตำรวจจะโดนจับ
<laughs>
ลากเข้าถังขยะเลย
เราก็มาเลยมาทำการทอดไก่เลยนะครับตอนนี้
เราจะไปพรุ่งนี้ครับงานกาชาดวังน้อยครับ
เอาพรุ่งนี้งานกาชาดวังน้อยใช่ไหมครับ
ใช่ของขวัญช่วยหน่อยจ้า
ป่าช่วยนะครับงานกาชาดวังน้อยนะครับ
แล้วก็ วังน้อย2 วันครับ
วังน้อย2 วัน
แล้วก็วันที่3ยังอยู่ตะวันนาบางกะปิ
วันที่3ตะวันนาบางกะปิ วังน้อยอยู่ตรงไหนครับ ตลาด
มันเป็นที่
งานกาชาดอยุธยา
มันเป็น มันพรุ่งนี้เป็นงานกาชาดเลยนะครับ
อ๋อ
แต่วันที่ ดู
เป็นงานกาชาดนะครับ
ใช่มันมีคิวงาน
อะไร
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้นอนนี่นะครับ
ไม่ครับ
อ๋อกำลัง
ไปที่งานเลยครับผม
จะเดินทางไปที่งานนะครับ
เด็กๆไปงานคอนเสิร์ตมินิมาก่อน
เดี๋ยวก็จะเดินทางนะครับ
พรุ่งนี้นะครับงานกาชาดวังน้อยแล้วก็ วันที่2เล่นอยู่ตรงข้ามตลาดวังน้อยวังน้อยเหมือนกันครับวังน้อย2วันครับ
วังน้อย2วันนะครับ
วันที่3ก็ ตะวันนาข้างห้างเดอะมอลล์บางกะปิ ครับผม
โอเค
อันนี้จัดโดยทีมงานกำนันแกะนะครับผม
กำลังแกะนะครับวันนี้เสียดายมากเลยครับอุตส่าห์อยู่ใกล้ๆนะครับวันนี้โอ้ยกำลัง โดนแบบตรงนี้ก็คือไม่จัดไม่ได้เลย
ครับ
เขาห้ามจัดนะครับห้ามจัดมหรสพนะครับ มาทอดไก่กันนะครับทุกคน ทอดไข่นะครับเป็นกำลังใจให้นะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์ของเรานะครับวันนี้เป็นที่น่าเสียดายมากนะครับ
ได้ทำการแสดงก็ขอให้ได้กินข้าวที่นี่
<laughs> แต่ก็บอกว่าไม่ได้ทำการแสดงก็ขอให้มาได้กินข้าวที่นี่นะครับขอให้ได้มากินข้าวที่นี่นะครับโอ้ยไม่ได้เล่นนะครับวันนี้ครับเขาห้ามจัดมหรสพ นะครับทุกชนิดนะครับโอ้ยเสียดายอะไรครับเสียดายอะไร เมื่อนี้ไหม นี่ครับบรรยากาศนะครับไปดูบรรยากาศรอบๆไหมครับยังไงก็ส่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับทุกคนครับ เอ้ย นี่ครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับวันนี้ รถมาจอดหลายคันเลยนะครับ นี่รถตู้อยู่นี่ครับรถตู้อยู่นี่ ทีมงานก็ นอนรออยู่นะครับ ดูครับทีมงานนะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ นอนเล่นโทรศัพท์กันอยู่นะครับ ตอนนี้ รถมาจอดนะครับเขาห้ามตั้งเวทีนะครับเขาห้ามตั้งเวทีเลย นี่ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ครับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์อยู่นี่ครับ วันนี้ผมตั้งใจนะครับมาถ่าย ทำนะครับ มาถ่าย นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับทีมงานครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยครับวันนี้น่าจะไปนวะนะครับไปนวะนะครับ ที่นี่เขาไม่ให้เล่นนะครับไม่ให้เล่นนะครับ เสียดายมากเลยครับวันนี้นะครับ เราไม่ได้ทำการแสดงเลยวันนี้ครับนี่ครับ ทีมงานก็เลยนอนอยู่ตรงนี้กันนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับพิมพ์คอมเมนต์ขึ้นมาให้กำลังใจด้วยนะครับทุกคนสวัสดีครับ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  ทุกคนเซ็งกันหมดเลยนะครับมาถึงไม่ได้เล่นนะครับไม่ได้เล่น ด่วนนะครับด่วนตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่ลงนะครับเจ้าหน้าที่ลงวงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับนี่ครับเจ้าหน้าที่มาติดป้ายประกาศนะครับทุกคน นะครับน่าเป็นที่น่าเสียดายมากเลยนะครับตอนนี้นะครับ เจ้าหน้าที่ก็มาทำติดป้ายประกาศนะครับ ว่า พื้นที่นี้น่าจะห้ามจัดมหรสพนะครับ โดนวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ นี่นะครับ ไม่สามารถมาจัดงานนะครับมหรสพได้นี่รถลูกชิ้นมา รถลูกชิ้นมา โอ้ตอนนี้ต้องสอบถามรถลูกชิ้นก่อนนะครับ <laughs> นี่ครับ ก็ <laughs> มาจัดงานไม่ได้นะครับตามคำสั่งศาลนะครับตามคำสั่งศาลนะครับ รถบัสก็จอด นี่ครับลูกชิ้นอันนี้นี่จะมาขายงานคอนเสิร์ตเหรอครับ
ไม่
อ๋อมาทุกวันนะครับ
มาทุกวันอยู่แล้ว ไม่ทำมานั่งของตัวออก
<laughs> หรือว่ามาขายงานคอนเสิร์ตนี่เรามา รถบัสนะครับ คนโอ้โห ทีมงานนอนกันอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวต้องตามไปที่นวนครครับดูทีมงาน <laughs> ครับทีมงานสาวน้อย ลำเพลินโชว์นะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ มาติดตามชีวิตเป็นยังไงครับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ เสียดายนะครับวันนี้โอ้โหเสียดายมาก เอาแล้วเขาเพิ่งมาแจ้งใช่ไหมครับผมเห็น
ใช่ครับเพิ่งแจ้งวันนี้
เพิ่งมาแจ้งวันนี้เลย
ใช่
โอ้โหอะไรไม่รู้นะครับ มาโดนงานสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับอุตส่าห์เราจะมา ร่วมสนุกกันนะครับตอนนี้ก็จะรอไปที่นวะต่อเลยโอเคครับ
ไปที่งานต่อไป
โอเค นี่นะครับ ทุกคนต่างเซ็งเลยใช่ไหม <laughs> เซ็งเซ็งนะครับเซ็งเลย นี่ครับมาเจอทีมงานของเรานะครับเป็นไงบ้างครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
น้อยมากเลยอ่ะ
นะ
น้อย
เซ็งเลยเสียดายเลยเนี่ยโอ้โหแล้ววงอื่นเขามาเล่นได้แล้ว <laughs> เรามาโดน
รอตั้ง3 วัน
เหรอ
รองานนี้มานานมาก
รอมานานมากนะครับหมอชิด
ลานหมอชิตคือสุดๆแล้ว
ใช่ครับโอ้โหเสียดายนะครับลานหมอชิดนะครับหมอชิดนี่ต้องลำโพงซ้ายนะครับหมอชิดลำโพงข้างซ้ายอ่ะใช่ปะ
ลำโพงซ้ายเท่านั้น
ลำโพงซ้ายเท่านั้น เป็นไงครับวันนี้ <laughs> เป็นไงบ้างวันนี้ <laughs> เร็วๆตอนนี้จะ ไปลงช่องนะครับตอนนี้เป็นไงบ้างครับ <laughs> นำไปเข้าพูดเต้นเป็นอย่างเดียวใช่ไหม
เดิน
เต้นเป็นอย่างเดียวนะครับฝากอะไรไหมครับฝากอะไรนะครับถึงท่านผู้ชมที่กำลังคิดว่าจะมาวันนี้
ป่าเป็นกำลังใจให้น้องดีมด้วยแดนเซอร์คนใหม่ เป็นวงแรกที่หนูเข้ามาอยู่เลย
โอเคครับเป็นกำลังใจให้ด้วยวันนี้นะครับใครที่จะมาหมอชิต2วันนี้โอ้โหเสียดายมากเลยนะครับทุกคน ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ <laughs> นี่ครับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับวันนี้เสียดายมากๆนะครับเสียดายมากๆผมอุตส่าห์จะมาลำโพงด้านซ้ายนะครับไม่ได้มาเลย โอเคครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ไปต่อไปต่อนี่ครับเดี๋ยวเขาก็คงจะเดินทางไป ที่วังน้อยครับไปเจอกันที่วังน้อยนะครับเจอกันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้งานกาชาดนะครับ สำหรับช่องน้อย98ก็รายงานข่าวนะครับวันนี้เสียเป็นที่น่าเสียดายมากนะครับว่า สาวน้อยลำเพลินโชว์เราไม่ได้แสดงกันในวันนี้นะครับทีมงานเซ็งกันหมดนะครับทุกคนนะครับ ก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้สาวน้อยลำเพลินโชว์ด้วยนะครับนี่ครับคำสั่งศาลไม่ให้เล่นนะครับ วันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจครับ เดี๋ยวทีมงานคงจะเดินทางไป ที่วังน้อยต่อไปนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ฝากช่องนายน้อย JO2 Official ด้วยนะครับ ไว้เป็นกำลังใจ ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ